แต่แต่ก็ไม่แน่นะอาจารย์ถ้าสมมุติว่าโดยโครงสร้างพื้นฐานอย่างที่ที่ที่นิวยอร์กมีเนี่ยวันนี้บ้านเราก็มีมีครบหมดนะ
ครับ
เอ่อก็คือว่าอ่าถ้าสมมุติว่า Reddit เนี่ยมันก็คือพันทิป ดอท คอมบ้านเรา
ครับ ครับ
และห้อง Wall Street Bet เนี่ยมันก็คือห้องสินธรบ้านเรา
ครับ
แต่ถ้าคนเล่นหุ้นเนี่ยใช้ห้องสินธรในการปลุกเร้า เพื่อที่จะดัดหลังขาใหญ่เนี่ยผมว่าอีกหน่อยคงได้เห็นน่ะ ในเมื่อมันมีตัวอย่างให้เห็นแล้วขาใหญ่ก็ขาใหญ่อะผมว่าอาจจะล้มได้เหมือนกันนะพวก
ปัญหาก็คือปัญหาก็คือไอ้ขาใหญ่อันนี้ที่มันทำแล้วจับได้ก็คือว่ามันไปเล่นตลาดอนุพันธ์
ขาใหญ่ ครับ
ครับคือมันไปมันไป short sell อ่าอย่างนี้ครับแต่อย่างที่ผมบอกตลาดไอ้ตลาด
อ่า ครับ
short sell ตลาดอนุพันธ์ตลาด ทีเฟก ของเราเนี่ยมันยังไม่คึกคักมาก
อืม
อ่าอ่าแต่ว่ามันก็อ่านได้ว่าใครทำอะไรเพราะมี
ครับ
report อยู่วันใดก็ตามที่รายใหญ่ไปเล่นหุ้นคนอื่นก็แบบนี้อ่ายกตัวอย่างเช่นวันนี้ก็จะมีความพยายามจะไป
ใช่ ครับ
short sell หลายๆตัวนะครับที่ที่ราคามันขึ้นไปเยอะอย่างเงี้ยนะครับอ่าไอ้พวกอ่าสถาบันก็จะเข้าไป
อ่า ครับใช่ใช่
short sell แบบนี้เนี่ยครับไอ้แบบเนี้ยถูกต้องสามารถที่จะอ่าประชาชนสามารถที่จะเข้าไปแกล้งได้
เออ ครับ
<laughs> ก็คือแกล้งซื้อหุ้น
อ่าโดนดัดหลังสักวันหนึ่ง
<laughs> ทำซื้อ option โน่นนี่ไปเพื่อดักหลังอันนี้ก็ทำได้ครับ
อ่ะ ครับ ใช่ใช่
เราว่าเรายังไม่ได้ไม่ได้ไปถึงจุดนั้นนะครับ
อ่าฮะ
ประชาชนยังมัวแต่ไปจองหุ้น โอ อาร์ อยู่
จองดูหน่อย
ไม่ว่างไม่ว่าง
อืม
กำลัง
ครับ
ผูกอยู่กับเรื่อง โอ อาร์ อยู่
ครับ
เออเออ
ฮะลองดูปริมาณก็ได้ครับพี่สุชัยพี่บ๊วยจองหุ้น โอ อาร์ เนี่ยเขาบอกว่าปริมาณจองซื้อหุ้น โอ อาร์ ในประมาณ ห้าแสนสามหมื่น กว่าราย นะครับอ่านั่นน่ะเยอะสุดเลยเนี่ยลองดูในปริมาณขนาดนี้คือมากสุดใน
ใช่ใช่ อ่าฮะ
ก็เตรียม
ประเทศไทยแล้วนะครับ ห้าแสน
อืม
กว่ารายเองนะแต่ของไอ้เจ้าไอ้เจ้าอ่าไอ้
ครับครับ
Reddit ไอ้
อืม
Wall Street Bet เนี่ยมันมีสมาชิกอยู่แปดล้านรายตอนนี้
อ่าฮะเออ
ก็ตั้งไว้ก็ตั้งตั้งเป้าไว้หนึ่งหนึ่งล้านราย
ครับ
เขาตั้งเป้าไว้หนึ่งล้านรายแต่ว่ามาห้าแสนกว่ารายนี่ถือว่าน้อยนะ
ก็ได้แค่ประมาณครึ่ง
ครับ
ก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ
พี่สุชัย
แต่ก็ใหญ่สุดในในพอร์ตที่เราเคยเห็นมา
ใช่ใช่ครับห้าแสนนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ
เออ ครับ
เยอะแล้วผมว่าเยอะแล้ว
ครับเยอะมากครับเยอะมาก
แต่แต่จากประสบการณ์นะที่ที่ที่ทำข่าวเรื่องพวกนี้มาเนี่ยผมจะสังเกตเห็นว่าหุ้นที่ฮอตฮอตแห่จองแย่งจองกันเนี่ยเอาเข้าจริงเวลาเข้าตลาดเนี่ยมันดูไม่ฮอตอ่ะ ตั้งแต่การบินไทยนะครับ
ครับ
ยูนิคอร์ด
อืม
หุ้นหุ้นอะไรอีกหลายๆตัวเนี่ย
ไอ้ที่พูด
พอแย่งกันจองอู้อยู่ตลุดเลยแต่ว่า
ไอ้พูดพูดมาเจ็บใจเจ็บช้ำนะฮะอย่าพูดเลย
<laughs>
ผมว่าโดนไปเหมือนกันการบินไทยลืมๆมันไปเถอะ
อืม ครับ
ผมจำได้เลยแปดสิบห้าบาทใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ไม่เหลือตังค์ ไม่เหลือตังค์ไปจอง
หกบาท
โออาร์ แล้ว
ครับ
เออ
การบินไทยรู้สึกตอนนั้นแย่งกันเนี่ยที่หกสิบบาทต่อหุ้น
ใช่ครับแย่งกัน
อ่าฮะ
อาจารย์อาจารย์มีเกินห้าแสนต้องเอามาซื้อ โอ อาร์ ทิ้งไว้บ้างจะได้ไม่ถึงห้าแสน
<laughs>
<laughs>
จะได้เราชนะ
เออใช่นะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกนะครับว่าอ่ามีรูปแบบอื่นนะเขาบอกเป็นเงินสดเงินฝากใช่ไหมฮะใช่ก็เอามาซื้อหุ้นก่อนเนี่ยใช่
อ่าฮะ อ่า ครับ
ก็ไม่
ครับครับ
<laughs> โยกไปซื้อหุ้นก่อน
ถ้าไปซื้อพันธบัตรซื้อหุ้นกู้ซื้ออะไรก็ไม่นับนะ
ครับ ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
จะได้มีเงินสดสี่ห้าสี่แสนเก้า แต่เล่นหุ้นสักห้าสิบ
เออ
ห้าสิบล้านนี่ก็ถือว่า
ห้าสิบ
ครับ
แล้วก็ไม่มีรายได้
ขอถาม
แล้วก็ไม่มีรายได้อื่นอืม
อะฮะ ถามเพิ่มเติมเป็นความรู้เผื่อว่า
ตกงาน
เอ่อ แฟนๆของเราเนี่ยอาจจะมี มีเงินบางส่วนมีเงินออมเหลืออยู่เนี่ย เพราะตอนนี้รู้สึกว่ามันมีบริษัทหลายๆบริษัทเริ่มที่จะออกหุ้นกู้มามามาระดมทุน
ครับ
เอ่อบาง
ครับ
บางบริษัทเนี่ยผมเห็น เอ่อ เครดิตเรตติ้ง Triple B ลบ
ครับ
เอ่อ แล้วก็ เอ่อ หุ้นกู้ สาม ปี จ่ายดอก สี่เปอร์เซ็นต์ เศษๆเนี่ย มีเพื่อนมาถามผม ผมบอกว่าไม่สนใจ ขนาดมันเป็น Triple B ลบและ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยไม่เอา
ครับ
อาจารย์คิดว่ามันเป็นยังไงฮะ เหมาะจะลง
คือต้องอย่างนี้ก่อนเรตติ้งเนี่ยมันคืออยู่ในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะจำได้นะครับปตไอไอการบินไทย
เออใช่
เอ เอลบนะฮะตัว
อะฮะ
X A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  ลบนะตอนตอนที่ออกออกบอนด์กันไปแล้วก็ไปแห่ซื้อกันนะครับ
ครับ อะฮะ ครับ
สุดท้ายพอถอนออกไป สองเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บกลายเป็นเอกชนปุ๊บตอนนี้กลายเป็น D ไปแล้ว <laughs> default
โอ้ เป็นจังเลย อะฮะ
เป็น junk ไปแล้วครับเป็น junk เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ไอตัว credit rating เนี่ยถามว่ามันก็พอไกด์อะไรได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นคำตอบ
เออ ครับ
ถามว่าในภาวะแบบนี้ Triple B ลบก็เป็นอะไรที่ท้ายสุดละคือถัดจากนี้ก็คือ
อืม อืม
junk bond ละนะครับ non rating ละนะครับเพราะฉะนั้น
ครับใช่ ใช่
Triple B ลบแล้วก็อีกสามปีนะครับ
เออ
ผมคิดว่ามันก็จะต้อง concern มากเป็นพิเศษ
เออ
นะ
ครับ
แน่นอนสมมุติว่าเป็น A ลบได้ไหม A บวกได้ไหมหรือเป็น Double A ได้ไหมนู่นนี่ไปอันนี้ก็คือเอาสบายใจหน่อยในระยะ longer term หรือว่ายาวขึ้นนะครับแต่ถ้า
ครับใช่ ใช่ ใช่
Triple B ลบแล้วถ้าเป็นมันก็ต้องไปดูอีกทีครับว่าเป็นบริษัทในธุรกิจอะไร
อะฮะ
ครับ
ๆ
อย่างเช่น Triple B ลบบางอันอาจจะเป็นโรงไฟฟ้า
เออ
Triple B ลบอาจจะเป็น ห้างสรรพสินค้านู่นนี่ไปอะไรไปแบบนี้
ครับ อือฮึ
เราก็ต้องไปดูว่าโอเคว่าในช่วงระยะเวลาแบบนี้เขาจะอยู่รอดได้ไหมและเขาจะล้มหายตายจากไปไหมนะก็ต้องดูก็ต้องดูเพิ่มเติมกว่าเดิม
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
แต่อย่างที่พี่บ๊วยบอกว่า Triple B ลบวันนี้และดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ก็แล้วถ้าสมมุติอยู่ใน real estate สมมุตินะอยู่ใน property อันนี้ก็ผมก็คิดว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน
<chuckles> เอาไว้ก่อน
เงินอยู่กับผมมันไม่เน่าเสีย
เก็บเงินไว้ดีกว่า <chuckles>
อย่าอย่าไปดู
อะฮะ
อย่าไปดูเรทอัตราดอกเบี้ยยั่วใจ
ครับ
ครับ
นะครับ
เออ
จง จง จงนึกไว้เสมอว่า
ครับ
ครับ
เวลาดอกเบี้ยสูง ดอกเบี้ยแพงเนี่ย
อืม
ความเสี่ยงมันก็สูงขึ้นไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่มีหรอกครับ ดอกเบี้ยสูงและความเสี่ยงต่ำไม่มี
ครับ
อือฮึ
ครับ ถ้าจะเอาชัวร์ก็แนะนำให้ไปซื้อพันธบัตรของรัฐบาลเราชนะเนี่ยครับ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
อืม
เออ
แห่กันใหญ่เลยใช่ไหมครับอ่า
ครับ
แห่กันจองกันแป๊บเดียวหมดเลย
ครับ ครับ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
เองนะครับอันนั้น
เซ็น
ครับ กี่ปีครับอาจารย์สุรชัยสองเปอร์เซ็นต์
ห้าปีสอง ห้าปี
อะฮะ ห้า ปี
ครับ
โอ้โฮ
ห้าปี
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือซื้อความชัวร์
อืม
อือฮึ
นะครับ ก็ถือว่าเรทตอนนี้ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ต้องถือว่าใช้ได้แล้ว
ครับ
อืม
ถ้าไปเทียบกับเงินฝากมันต่ำเตี้ยเหลือไม่ถึงหนึ่ง
ครับ ใช่ ๆ ๆ ครับ
ก็อันนี้เป็น เป็นก็เรียก เป็นข้อแนะนำ เป็นความทุกข์ของคนมีตังค์
ครับ <laughs> นี่ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปนะขออ่านข้อความของคุณสุปันนะที่เป็นเป็น ขาประจำของวงชวนหาเรื่องอยู่ด้วยเนี่ย คุณสุปันก็ให้ข้อคิดว่าที่ไม่พูดถึงเรื่องเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะบอกว่าไม่พูดเรื่องเราไม่ทิ้งกันเพราะว่าเข้าใจว่าคงจะเตรียมประกาศนโยบายตัวใครตัวมันละครับ <laughs> คง คงคงเตรียมตัวจะประกาศตัวใครตัวมัน
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะรู้สึกแต่ละคนแบบไม่ได้มี
เออ
unity ในการทำงานเลยพี่บ๊วยพี่สุชัยผมเห็นแล้วก็แบบไม่อยากดูทีวีอะครับดูละครดีกว่า
เออ <laughs>